嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠。
ทีม Silver Castle ได้ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือเหล่าหุ่นยนต์นักกีฬาจรจัดให้มีความหวังกลับคืนมาเหมือนเดิม และอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือตามหาริคาโดพ่อของลูลี่ที่คิดว่าตายไปแล้วนั่นเอง แต่มีเพียงจุทาโร่เท่านั้นที่ได้พบกับริคาโด ซึ่งที่จริงแล้วริคาโดเองก็กำลังเดินทางเพื่อช่วยเหลือเหล่านักกีฬาจรจัดอยู่เช่นเดียวกัน แต่ได้ขอร้องให้จูทาโร่เก็บเรื่องที่ได้พบกันเป็นความลับเพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องเสียใจ ทีม Silver Castle ได้ออกเดินทางต่อไปและบุรุษนิรนามก็ยังคอยตามรังควานอยู่เช่นเดิม เสนอตอน อาวุธลับจากภูเขาไฟ
พลังที่เหนือโปรแกรมของพวกมัน เราต้องหาทางเอามาเป็นของเราให้ได้ เพื่อทำให้หุ่นนักกีฬาจรจัดในทีมของเราแข็งแกร่งอย่างสมบูรณ์แบบ เราต้องทำลายพวกมันทีละคน มักวินดี้ เริ่มจากเจ้านี่ก่อนก็แล้วกัน ยูนิตที่สั่งให้ทำเป็นยังไงบ้าง
ฮะจะทดสอบเดี๋ยวนี้เลยก็ยังได้ฮะ
ทีมซิลเวอร์คาสเซิลตอนนี้อยู่ไหน
ครับอยู่ที่บอลกันครับใกล้กับภูเขาไฟโอลิมปัสครับ
ดีมาก เป้าหมายของเราก็คือมักวินดี้ล่อมันมาแล้วก็ทำให้เป็นพวกเราให้ได้
ครับผม
ถ้าทำให้สำเร็จก็ทำลายมันซะ นี่แหละกฎของบุรุษนิรนาม อย่าลืม
ครับผม
เอาแล้วนะ เอ้ยค่อยๆเดินออกมาดีๆไม่ได้หรือยังไงอ่ะ บ้าจริง
เออก็ยังชั่วหน่อยนะได้มาแช่น้ำอุ่นแล้วหายไม่เป็นปลิดทิ้งเลยขอบใจนะ
ถ้าจะขอบใจก็ขอบใจผู้จัดการเขาเถอะนะเพราะว่าลูลี่เป็นคนบอกเองว่าอยากช่วยให้นายช่างหายเหนื่อยนะ
ทั้งคนทั้งหุ่นก็ต้องการพักผ่อนเหมือนกันนี่คะ
เออคือว่า
ฮะ อ๋อว่าไง มีธุระอะไรเหรอ
มักวินดี้จริงๆด้วยฮะ
เหมือนดูในทีวีเปียบเลย
บ้าเหรอนี่แหละตัวจริงอะ
อะ
อะไรกันนะตัวจริงเหรอ
พวกเราเออเป็นหุ่นนักกีฬาฟุตบอลของที่นี่นะ
ได้ข่าวว่าซิลเวอร์แคสเซิลมาแถวนี้เราก็เลย
คือเราเราเรามีเรื่องอยากจะขอร้องมักวินดี้
ฮะ ขอร้องฉันเหรอ
คืออยากให้ช่วยซ้อมบอลให้เราหน่อยอะนะ
ตอนนี้ ทีมเฮเปอร์ก็เหลือเราสี่คนเท่านั้นนะ พวกเราเป็นทีมท้องถิ่นที่ไม่เคยมีฝีมือเท่าไหร่อะ หุ่นนักกีฬาจริงๆก็เลยหนีไปอยู่กับทีมของที่อื่นหมดแล้ว
หุ่นนักกีฬาจริงๆหมายความว่าไง
คืออย่างนี้แต่เดิมพวกเราไม่ใช่หุ่นนักกีฬาหรอกเป็นหุ่นทำงานในเหมืองน่ะ แต่พองานในเหมืองมันหมดฤดูแล้วพวกเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว
พวกเราออกไปเป็นหุ่นนักกีฬากันมากขึ้นนะพวกคนในเมืองก็รู้เข้าก็เลยช่วยกันดัดแปลงระบบของเราให้เป็นหุ่นนักกีฬาฟุตบอลแล้วก็จัดแข่งขึ้นมา
พวกเรานะเคยทำงานแบกหามอยู่ในเหมืองนะพอได้มาเล่นกีฬาแล้วก็เลยทำให้เรามีความหวังอย่างอื่นขึ้นมาพวกเราก็เลยอยากเป็นหุ่นนักกีฬาเต็มตัวบ้าง
เราคงไม่มีโอกาสได้พบมาวินดี้ตัวจริงแบบนี้ตลอดชีวิต
ขอร้องช่วยเป็นโค้ชให้พวกเราทีเถอะ
ใช่ขอร้องหน่อยนะช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยหน่อยนะ
ช่วยหน่อยเถอะ
ขอร้อง
เอาละตกลง ฉันจะสอนฟุตบอลที่แท้จริงให้เอง
โอ้ย ดีจังเลย
เออถ้างั้นเราไปที่สนามฝึกซ้อมกันเลยดีไหม
โอเคได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันมากันแล้วกันนะ
อืมระวังตัวด้วยแล้วกัน
นะถ้าทางสนุกนะ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะหน้าปล่อยมักวินดี้เขาจัดการกันแล้วกัน
โอ้น่าเสียดายจังเลยอ่ะยังก็ไม่ได้ไป
อย่าเอาละอย่า สบายมากนี่
หา
เจ้าว่านะใช้ได้แล้วแต่ต้องเพิ่มพลังให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะไม่งั้นยิงประตูไม่ได้หรอกอ้าวรออีกครั้งหนึ่ง เรายิงประตูผ่านฉันไปให้ได้นะอ้าว
ดีละลองหมาย
ยังไม่พอต้องเหวี่ยงขาให้มันสูงกว่านี้อีก
เอาละ
ต้องยกขาให้มันสูงกว่านี้อีกสิ เล็งตรงสามเหลี่ยมเลยนะ พยายามเตะลูกให้แรงกว่านี้หน่อยอ้าวพยายามหมายเหวี่ยงแขนให้สัมพันธ์กับขาด้วย
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแรง
เฮ้ยหมดแรงก็ต้อง
เอ้ย
เป็นอะไรไปยอมแพ้ซะแล้ว ต้องเพิ่มพลังให้มากกว่านี้สิ
เราพยายามสุดแรงแล้วนะไม่ไหวแล้วล่ะ
สงสัยพวกเรามีระบบต่างกันจริงๆด้วยมั้ง
พวกเราสู้ไม่ได้แน่ๆเลย
ใครบอกว่าสู้ไม่ได้ล่ะ พวกนายคิดกันไปเองต่างหากนะคิดว่าไม่ไหวต้องพยายามหน่อยสิ
แต่แต่แต่เราก็พยายามเต็มที่แล้วนี่นะ
หุ่นอย่างเราเน่ะไม่ว่าใครก็เรียกพลังที่เหนือกว่าระบบวงจรได้ทั้งนั้นนะ
พลังที่เหนือระบบวงจรเหรอ
ใช่ละ พลังที่แท้จริงของหุ่นนักกีฬาไม่ได้มีแต่พลังจากเครื่องจักรเท่านั้น เวลาที่เราพยายามจนสุดแรงจริงๆ จะไม่ใช่แค่พลังกับความเร็วตามที่ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้เท่านั้นแต่เป็นพลังปาฏิหาริย์ที่ส่องประกายอยู่ภายในพวกนายเองก็ต้องค้นพบสักวัน
ถ้าเราค้นพบมาแล้วพวกพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อืมต้องแข็งแกร่งขึ้นสิเอาละลองอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เอาละดีมากเฮ้ยเอาละ ดีดีมากแรงหน่อยนึง แรงหน่อยเฮ้ย ดีมาก อย่างนั้นละ ดี บอกให้เล่ายังไม่เต็มแรงเลยนี่นะ แรงแรงหน่อย เอาใหม่ ออกแรงให้มากกว่านี้หน่อย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสำเร็จ สำเร็จแล้ว
เราทำได้แล้วเราทำได้แล้วชัยโย ทำได้ทำได้
อืม อ่าเอาจนได้นะ เป็นโค้ชฟุตบอลอย่างนั้นเหรอ แล้วผมก็สัญญากับเขาแล้วว่าพรุ่งนี้จะไปอีกนะครับไม่เป็นไรหรอก ฟุตบอลเป็นเรื่องถนัดของนายอยู่แล้วนี่นะ จริงๆเหรอฮะอืม เย็นพรุ่งนี้เราถึงจะกลับไปนะอย่ากลับมาช้านะก็แล้วกันนะครับ
โอ้ยยังก็ฝันไปแน่
อ๋อ
มาวินดี้แห่งทีมซิลเวอร์แคสเซิลช่วยสอนฟุตบอลให้กับพวกเราด้วยโอ้
ตอนที่ยิงประตูเข้าไปนะมันเหมือนก็ได้เห็นแสงอะไรบางอย่างเลยอ่ะ
แล้วอยากจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปไหมล่ะ หืม
พวกนายเป็นใครอ่ะ พวกเราเป็นสมุนของบุรุษนิรนามเดินทางไปทั่วโลกเพื่อคัดเลือกนักกีฬาเก่งๆไงล่ะ
ว่าไงล่ะยะอยากเป็นหุ่นนักกีฬาที่เก่งกว่ามาร์ควินดี้กันบ้างไหมฮะ พวกเราทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ไหวหรอกเรามันคนละระดับกัน
อย่าดูถูกตัวเองนักสิยะเมื่อก่อนทีมซิลเวอร์แคสเซิลก็เคยอ่อนแอมาก่อนนะจะบอกให้ ให้พวกเราช่วยดูแลพวกนายดีกว่าน่า แค่ดัดแปลงชิ้นส่วนนิดๆหน่อยๆพวกนายก็เป็นหุ่นนักกีฬาที่สมบูรณ์และจะได้เป็นหุ่นในสังกัดทีมของเราอีกด้วยนะ
คุณนักกีฬาในสังกัดเหรอ
เออได้แข่งทีมอื่นจริงๆอ่ะ
เอ้ย
ฮะ
ว่าไงดี
เอาไงดี
น่าสนนะ
อ่ะ แน่ใจหรือว่าเราจะเก่งขึ้นเหมือนกันมาร์ควินดี้จริงๆอ่ะ
ฮะ
แน่ใจสิเชื่อมือเราเถอะน่า
เฮ้ยลองดูเถอะพวกเรา เราจะได้เป็นหุ่นนักกีฬาจริงๆแล้วล่ะ
จริงด้วยสิ
ดีงั้น
นะเป็นไงเป็นกัน
ท่าทางสนุกกันใหญ่เลยนะวินดี้
ก็งั้นล่ะ
พวกผู้จัดการกลับมาแล้วเราจะออกเดินทางกันอย่าช้าล่ะ
รู้แล้วนะ
มักวินดี้ในที่สุดแกก็หลงกลจนได้
ว่าไงนะ
มาสู้กันดีกว่านะ ถ้าแกแพ้ต้องยอมเป็นสมุนของบุรุษนิรนามนะ
จะบ้าเหรอใครจะไปตกลงกับแก
แกปฏิเสธไม่ได้หรอก
อะไรนะ
ก็พวกคุณกระป๋องท้องถิ่นนั่นแหละชื่อทีมเฮลเปอร์อย่างนั้นใช่ไหม
เอ๊ะรู้พวกแก แกทำอะไรพวกนั้นน่ะ
สถานที่แข่งขันคือในถ้ำที่ภูเขาไฟโอลิมปัส แกต้องมาคนเดียวนะ ไม่อย่างนั้นเจ้าพวกหุ่นกระป๋องนั่นคงถูกหลอมอยู่ในนั้นแน่ๆเลยล่ะ
ออกมาสิ ฉันมาคนเดียวตามสัญญาแล้วไงเล่า
แหมสมแล้วที่ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเคร่งเรื่องกฎกติกามารยาท
ทีมเฮลเปอร์สี่คนปลอดภัยดีหรือเปล่า
ก็ต้องปลอดภัยสิ
ทุกคน ฮะ ฮะอะไรนะ
เป็นยังไงบ้างมาร์ควินดี้ลูกเตะของเรานั่นแน่ไหม
พวกพวกนาย
พวก Helper ถูกดัดแปลง unit ให้มีพลังเพิ่มขึ้นยังไงล่ะ ถ้าทางพวกมันอยากจะสู้กับแกนะ
มาร์ควินดี้ แกคอยดูพลังของพวกเราที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็แล้วกันนะ คราวนี้เราจะไม่แพ้ใครอีกต่อไปแล้ว
รับลูกเตะของเราให้ได้นะ มาไปดิ ลวงพลังซ่า
<laughs> รับไปเลยลูกเตะแมกมา
พวกนาย
พวกเราจะโค่นแกลงให้ได้ แล้วเราจะได้เป็นหุ่นนักกีฬาในสังกัดเต็มตัวสักทีหนึ่งไง
ว่าไงนะ
เราได้ร่างกายที่แข็งแกร่งมาแล้ว คราวนี้เราก็ไปหุ่นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบได้แล้ว
บุรุษนิรนามจะทำความฝันของพวกเราให้เป็นความจริง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ถูกควบคุมระบบความคิดไว้นี่นะ
กลับมาแล้วจ้า
สนุกจังเลยนะ
ใช่ สนุกจังเลย
มีอะไรกันเหรอ
คลื่นสัญญาณของมาร์ควินดี้ขาดหายไปนะครับ
เอ๊ะ
ผมเห็นว่ากลับมาช้าเลยคิดจะเรียกตาม
เออแล้วแถวสนามซ้อมล่ะ
ตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยสักนิดเดียวครับ
อืม งั้นก็เอายานขึ้นตามหาเลยก็แล้วกันนะ
ครับผม
ลูกเตะแมกมา
ลูกเตะควงสวรรค์
<laughs> ตอนนี้ลูกเตะคนสว่างทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
รับไปเต็ม
เปลี่ยนเป็นสัญญาณจับคลื่นพลังงานเลยดีกว่า
ครับ มาร์ควินดี้ ขอให้นายปลอดภัยทีเถอะ
ร้อนจัง
แค่ความร้อนของลาวาก็ทนไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
พวกเรายังทนได้เลย
จะมากไปแล้วนะ
นายก็น่าจะมาเป็นสมุนของบุรุษนิรนามนะจะได้มีพลังมากไปกว่านี้ไงเล่า
พลังนั้นเหนือระบบจริงๆซะด้วยนะเนี่ย
พวกนายไม่เข้าใจอะไรหรอกพลังที่ได้มา โดยไม่ต้องพยายามทำอะไรล่ะมันไม่มีค่าอะไรเลยสักนิดเดียว พวกนายไม่เข้าใจอะไรเลย
ว่าไงนะ
พลังที่ฉันพูดถึง มันไม่ใช่พลังงานแบบนี้สักหน่อย พลังที่เหนือระบบนะ เราจะต้องค้นพบด้วยตัวของเราเองต่างหาก มันคือ พลังที่เอาชนะความอ่อนแอของตัวเองอ่ะเข้าใจไหม
อืม อืม พูดเลย เอาชนะ ความอ่อนแอของตัวเอง
เป็นอะไรกันไปมัวทำอะไรกันอยู่ฮะ
แค่นี้เราก็พอใจกันแล้วนี่นะเราได้พลังที่เหนือกว่าแกสด้วยซ้ำไป พวกเราต้องมีพลังเหนือกว่าทุกคนด้วย
พวกนายไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าคนอื่นหรอกแต่เข้าใจผิด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ท่าไม้ตาย
อะไรนะ
อะฮะ
เชื่อ น่าสมเพชความใจดีของมักวินดี้แต่พวกแกน่าสมเพชยิ่งกว่า
ว่าไงนะ
ฟุตอาร์มมัส
คนที่จะเอาชนะทีมซิลเวอร์แคสเซิลคือพวกเราต่างหากจะปล่อยให้นายถูกมันจัดการไปก่อนได้ยังไงกัน
อย่าไปยุ่งดีกว่านะ
พวกแกอยากเก่งเหมือนทีมทิเวอร์แคสเซิลไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ใช่อะสิเราถึงได้ยอมดัดแปลงยังไงล่ะ
ไอ้พวกโง่เอ้ย ทีมซิลเวอร์แคสเซิลน่ะไม่เคยต้องให้ใครมาช่วยหรอกพวกเขาทำให้น้ำมันในตัวของเราร้อนระอุ
เขาสอนให้เรารู้จักพลังที่แท้จริง พลังที่ว่านั่นก็คือ พลังที่เหนือระบบวงจรยังไงล่ะ
ปะโถ่เอ้ยมัวทำอะไรกันอยู่ฮะรีบส่งเจ้าสามตัวนั่นลงนรกไปด้วยเลย
ก็ อ๋อ อ๋อ
พวกแกจะกลับตัวตอนนี้ก็สายไปซะแล้ว
อ๋อ
รู้ตัวไว้ซะด้วยนะ
อ่า
น่าเบื่อเจ้าพวกโง่นี่จริงๆ
มัส ถ้าไม่ตายพายุหมุน
เอาแล้วนะ มักวินดิแสดงให้เห็นเลยสิพลังที่เหนือระบบวงจรของนายยังไงล่ะ
ได้เลย
ลูกเตะทอร์นาโด
ลูกเตะไฟนอล
ลูกเตะ final
ได้จังหวะแล้วเอาเลย
เฮ้ย ฉันจะให้พวกนายได้เห็นพลังที่แท้จริงของหุ่นนักกีฬาเอง ลูกเตะทอร์นาโดควงสวรรค์ มันไม่ใช่พลังของแค่คนคนเดียวแต่มันเป็นพลังที่เหนือระบบที่ทุกคนต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยจำเอาไว้นะ
ถอยก่อน
อืมช้าไม่ได้แล้วนะเราต้องรีบไปกันแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเราต้องช่วยพวกนี้ไปด้วยนะ
อ๋อทั้งๆที่เราคิดจะทำร้ายนายอย่างนั้นเหรอ
ถ้าจะช่วยสักอย่างจะทำไมล่ะ
มาวินดี้
แต่เราเบื่อความใจดีของนายจริง
ๆแล้วจะให้ฉันทำไงล่ะ ไป เดี๋ยวก็เถอะไป
แม่คิดที่หาเรื่องเดือดร้อนอยู่เรื่อยเลยนะ
ข้างหลังนี่พังหมดเลยนะไม่เป็นไรเห็นข้างนอกละ เออหยุดก่อนเดี๋ยว ข้างนอกจริงซะด้วยสิ ก็บอกแล้วไง
มาร์ควินดี้ เส้นทางเก้าหนึ่งหนึ่งใกล้เข้าไป
มันอึดจริงๆเลยนะ
สักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นหุ่นนักกีฬาเต็มตัวด้วยพลังของเราเองให้ได้เลย
อย่าลืมความฝันอันนี้สิล่ะ ขอบใจนะ นี่ถ้าพวกนายไม่มาช่วยฉันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
เราก็แค่อยากจะแข่งกีฬากับพวกนายอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง
แข่งในสนามของหุ่นยนต์อย่างถูกกติกา
และจะรอถึงวันนั้นนะ อืม
修行一筋剣の道一途な極み十郎太歪んだ心を育の腕でなぎ倒すよ無天騒動迷いを知らない生き様を示すのさ。お手軽な性格でも情けには熱いトップ上位より高く飛び続ける視線釘付けジャンプ力心を一つに今我らアイアンリーガー。